วัสดีค่ะ Learn German By Laky นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนคำคุณศัพท์นะคะ ซึ่งคุณศัพท์ง่ายๆใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือบางครั้งคำคุณศัพท์เนี่ยมันสามารถทำให้เราแต่งประโยคได้หลากหลายนะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปเชื่อมกับคำไหน มันก็จะทำเป็นการทำให้ประโยคนั้นบ่งบอกชัดว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัวอย่างว่าคำคุณศัพท์คำแรกก็คือคำว่า stinksauer คำว่า sauer นี่ sauer คือคำว่าแปลว่าโกรธใช่ไหมคะ stinksauer คือโกรธมากๆใช่ไหมคะคือ stinksauer stinksauer คือโกรธมากๆ ถ้ารวยถ้ารวยคือ reich reich แปลว่ารวยนะคะ ถ้ารวยมากๆคือ stinkreich stinkreich หรือ stinksauer ก็คือโกรธมากๆ หรือรวยมากๆ ก็เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ก็คือคำคุณศัพท์อย่างที่เราบอกว่าคำคุณศัพท์มันก็จะเป็นการสร้างประโยคแบบไม่ง่ายใช่ไหมคะ เช่นคำว่า er ist stinksauer er ist stinksauer ก็คือเขาเขาโกรธมากๆเลยค่ะโกรธไม่ใช่โกรธอย่างเดียวโกรธแบบมากๆคือ stinksauer โกรธแบบขึ้นหูนะคะคือ sehr wütend sehr wütend คือ sehr sauer นะคะ ก็เป็นคำเปรียบเทียบของคำคุณศัพท์ ต่อไปคำว่า müde müde ก็แปลว่าเหนื่อยใช่ไหมคะ müde คำเดียวก็แปลว่าเหนื่อย ถ้ามันรวมกับคำว่า tot tot ก็คือตายนะคะ แปลว่าตาย เอาคำสองคำมารวมกันคือ todmüde ก็คือเหนื่อยเหนื่อยจนหมดแรงคือ sehr müde นะคะ sehr müde คือเหนื่อยมากๆเหนื่อยจนจะตายนะคะคือ ich bin todmüde heute ich habe viel gearbeitet นะคะคือวันนี้ฉันเหนื่อยแทบตายเลยเพราะฉันทำงานเยอะใช่ไหมคะ ich bin todmüde ich bin todmüde คือ ich bin sehr müde นะคะเหนื่อยมากๆก็คือ tot บวก müde เป็น todmüde นะคะหรือ tot traurig todtraurig ก็คือคือเศร้ามากๆนะคะ เหมือนกับว่าเราสอบไม่ผ่านหรือว่าเป็นอะไรที่ผิดหวังมากเราก็บอกว่า sie ist todtraurig todtraurig ก็คือเศร้ามากๆนะคะเป็นการบ่งบอกว่าไม่ใช่เศร้าอย่างเดียวนะคะ เศร้าแบบมากๆแล้วก็ใส่คำพวกนี้รวมไปก็คือเป็น todtraurig หรือ todmüde นะคะ ก็เป็นคำกริยาที่ใช้ตัวอื่นมาเสริมนะคะบ่งบอกว่าลักษณะนั้นมันเป็นมากกว่านะคะ มันถ้าโกรธก็คือโกรธมาก หรือว่าถ้าเศร้าก็เศร้ามากนะคะ หรือถ้าคำว่า kalt adjektiv คำว่า kalt คือหนาว ถ้าหนาวมากๆล่ะ nass kalt nass kalt nass ก็คือเปียกใช่ปะ nass บวก kalt ก็คือเปียกบวกหนาว หนาวมากคือหนาวแบบชื้นๆนะคะ Das Wetter ist nass kalt นะคะ คือ das Wetter หนาวมากๆ หรือ Bitter kalt bitter kalt หรือ bitter kalt ก็คือหนาวขมขม bitter คือขม ขมบวกหนาวคือมันหนาวแบบจับใจนะคะมันหนาวขมขมคือ bitter kalt ก็ bitter kalt ก็คือการหนาวมากๆนะคะ หรืออ่าซึ่งก็เป็น การเปรียบเทียบนะคะ หรือว่าถ้าเป็น dunkel es ist dunkel มันมืดนะคะ ถ้าบอกว่ามันมืดมากๆแล้วมืดจนมองไม่เห็นอะไรมืดมากๆ ต้องการที่จะเน้นว่ามันมืดมากๆเราบอกว่า stockdunkel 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 คือมืดมากๆนะคะ es ist sehr stockdunkel นะคะ ก็เป็นการเปรียบเทียบของคำว่าคำคำกริยานะคะ Morgen แล้วถ้าเรามีความสุขมากๆนะคะ ความสุขก็คือ glücklich นะคะ เป็นคำ adjective คำคุณศัพท์ glücklich ก็คือมีความสุข ถ้ามีความสุขมากๆคือ überglücklich überglücklich ก็คือมีความสุขมากๆ เช่น wir sind überglücklich überglücklich ก็คือ wir sind überglücklich คือเรามีความสุขมากๆ ถ้าอาจจะ มีความสมหวังอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็สามารถเทียบได้ นี่ก็เป็นความหมายของคำ adjective นะคะ ที่เป็นการเน้นลักษณะว่าไม่ใช่หนาวธรรมดา ไม่ใช่โกรธธรรมดา หรือไม่ใช่รวยธรรมดานะคะ ก็คือเป็นการผสมผสานคำสองคำเข้าด้วยกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะในการเรียนคำง่ายๆแล้วก็แต่งประโยคง่ายๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเช้า